มาเลยจ้า
เป่ายิง
ไปยิง
สุบ
โอเคยายแป้
โอ้ย ฮบไปโอ้
โว้ไม่แตกมา
ย
เป่ายิง
ฮบ
สุบ
ไปค่ะน้องอุ้มค่ะ
โอ้
มา
เป่ายิงสุบ สุบ
ไปค่ะ
จะมันสั่งมันแห้งแต่เนาะโอ้ โอ้
มา
เป่ายิงสุบ สุบ
ยายแปรได้คู่ปั๊บแล้ว
เป่ายิงสุบ
เอาใหม่ค่ะ
เป่ายิงสุบ
มันอีหยังของมันแน่นอนมือนี่เนาะ
ปลาแรงๆ เป่ายิงซุบ
โอ้ย โพดพ่อแล้ว โอ้ยเบิดพอดีมื้อนี่
เป่ายิงซุบ
เฮ้ย3 ปีได้เที่ยนึงยังบ่ทันได้ป่าอยู่
โอเคมา
เป่ายิงสุบ สุบ
มันออกเป็นตายแต่กันไกลหันติ ก๋วยเตี๋ยวก็เสียเปรียบมาเสียเปรียบเป้ามันอีกอยู่
แม่นอีกตั้งหาก เป่ายิงซุบโอเคตามไปจ้ะยายแป้ ตามไปเลย
โอ้ย
ไม่โดนมา
มาดิจะใจให้ขาเด็กน้อยตายอยู่มื้อนี่ ยายตาย
เป็นยายแห้ง
มา
ซุบโอเคไป เอาให้จบ
ตายบัดนี้
น้องอุ้มอย่ากินอิ่มนะทีหลังน่ะไปโอเคไปต่อไปยิงซุบ ไปค่ะ โอเคแม่นด้วยมา
สิออกหยังบัดนี้
เป่ายิงสุบ สุบ
จักสิมันใส่แล้วมื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินบ่คือบ้านเขา
เป่ายิงซุบ ซุบ ซุบโอเค
ก๋วยเตี๋ยวก็กินบ่คือบ้านเขา โอ้ยอุ้มเอ้ย
เป่ายิงซุบ โอเค
ยายตายได้แม่เอ้า
เป่ายิงซุบ
เอา
โอ้ยอุ้ม
เป่ายิงซุบ ซุบโอเค
ชนะมันดูดูแต่ว่าบ่ได้ตั้งหลัก ฮอบ
ยายแปรเจอคู่ปรับมาเป่ายิงซุบ ซุบมายายแปรอย่าเสียสมาธิ โอเคมาเป่ายิงจบ จบโอเค โอเคเป่ายิงจบ ปุ้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ โอเคเป่ายิงจบ ไปค่ะน้องอุ้มไป
โอ้
ไม้โดนมา
ไปขั้นแขวดากมันแห้งไห้
คือคุยแท้ว่าสิปลาดอกเดียวจบเป่าเย็นจบ โอเค
โอ้ย
มาเป่าเย็นจบ
เอา
แรงๆแม่นๆ โอ้ยท่านี่แม่ เป่าเย็นจบ จบมา
กูแต่มันสร้างสองนิ้วมันแห้งแค่นอนว่ะ โว้ว
แม่นอีกต่างหากเป่าเย็นจบ โอเค โอเค ไปต่อ จบไปต่อค่ะไปต่อ โอเคมาไปเย็นจบ ไป
เด็กหน่อยสิได้ให้กันบันนี้ล่ะ
โอเคไปเย็นจบโอ้ ไปเลยยายแปรไปเลยเอาให้จบ ไม่โดนเป่าเย็นจบ จบ ไปเลยน้องอุ้มไป โอ้
โอ้ย
ยทานเข้าแม่นอีกตั้งหาก
โอ้ยค่อยมาค่อยสิบ่ออกมันยังมาออกอีกอยู่
เบิ่งท่าเอาเบิ่งท่าเอา นี่แม่นี่แม่ ไม่โดนค่ะไม่โดนมาต่อเป่าเย็นจบ จบ จบ เสียยอมแพ้แล้วเด้อมาดิ
บ่ยอม เอา
โอ้
เออ
ยทำไมไม่เอาเยอะๆก่อนคะน้องอุ้มเป่าเย็นจบ จบไปเลยค่ะไปเลย เอา
โว้ย
ยายแปรเสียสมาธิแล้วนะเป่าเย็นจบ ไปค่ะ เอ็งยัง เป่าเย็นจบไปค่ะ
เออไป
ปาอันเยอะๆก่อนสิคะจะได้หมดเก็บให้มันหมดก่อน
ว่า เอาอย่าไปบอกเรา
ไม่โดนค่ะมา เป่าเย็น
นี่ตายบันนี่ล่ะ
แรงๆค่ะยายแปรนั่นละอุ้ย
โอ้
เสียวเป่าเย็งซับ
ย
ซับโอเค แรงๆ นั่นละ โอ้ยยายแปรบ่สู้ซับ ยายแปรบ่สู้ เบิ่งทาเอาเบิ่งทาเอา บ่ถึกนะ เอาให้จบ เป่าเย็งซับมาเอาให้จบเอาให้จบ
คอยสิให้มันปั่นผู้เดียวให้ตายเบิ่งมันก็เก่งค่ะ
บ่ถึกจะไปปาของสีเหลืองเป่าเย็งซับ
เอาเอา เอา
ซับ
เอาปั่นเบิ่ง ปั่นให้มันได้
เขาจังไหนกันซะละ
ไปเลย เอาคักคัก
ไม่โดนมา
เออ เออ
เดี๋ยวเย็นซับ
เอา เอ็นเดาไปเบิ่งกันนะ เอา ปั๊บปั๊บเอา
เอ้มาเดี๋ยวเย็นซับ ซับโอเค
เอา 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 เอาคักคักเอามึงดู
มาเป่าเย็นซับ
เออเอาเอา สบายเอาเอาเอา
ไม่โดนค่ะว่าเป่าเย็นซับ
เอาเอาคือมาเอา
มา ยายแปรเราเอาให้จบ
เว้ยมันจะมาสิจบ
เออมา
ป่าจังได๋กระเถือก
เป่าเย็นซับไป ยายแปรศูนย์แล้วเป่าเย็นซับ
ไป
เอาไป
ไป เดี๋ยวพี่แต่อันเหี่ยวเหี่ยวเนี่ยมันเอารถ
ป่าบ่ถึงย้อนท่านี่ล่ะ โอ้ยเฮ็ดท่าดีๆนะแม่ เป่าเย็นซับ ซับ
อย่าปาก มันจะไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว
เป่าเย็นซับ
เดี๋ยวนี้เฮียกำลังเข้าตาแล้วมึงตาย มา
เป่าเย็นซับ
เออเอา เอา เอามันเบิดมากันอ่ะ เออ
เอาไปดิ ซับ
เอา
เรียนแค่เขา
เออเอา
เป่าเย็นซับ
เออ ซ้ำใหญ่ละตี
มาเป่าเย็นเอาให้จบซับ โอ้เป่าเย็นซับ โอ้ ยายแปรเริ่มไปแล้ว
โอ้ยอุ้มไอ้มา
เป่าเย็น
จับ
โอ้ยแม่นคักเป่าเย็นซับ
เอาเอาเอา
ไม่โดนนะเป่าเย็นซับ
เออ
เอาสิเอาสิ
มันป่าจังได้ลูกดอกมันสิเบิดแล้วนี่
กรรมการซับหน้าน้องอุ้มหน่อยค่ะ เป่าเย็นซับ
ซ้ำหนาจังได้บ่มันบอกแล้วตักน้ำ
เป่าเย็น
ปั๊บ
มาเป่าเย็นซับเอาให้หมดเอาให้หมด
เอา มันมีแห้งขายก๋วยเตี๋ยวแท้ล่ะ
เย็นซับ
เอา มันเจ๋ง
เป่าเย็นซับ
ของเราเหลือแต่อันน้อยๆของข่อย เหลือแต่อันยาวๆ เอาแม่นยังบัดนี่
เป่า เป่าเย็นซับ
โอ้ เอาให้มันจบจ้าอุ้มอยาลีลาอะไร คือมาเก่งฮักแก
เป่าเย็นซับ ซับ โอ้ เป่าเย็นซับ ซับ
ตายเอ็นบิดไปคนละทางเลยแม่
เป่าเย็นซับ เอาให้ถูกยังไม่ถูกครับเป่าเย็น
โอ้ยสวยสวย โอ้ยวานแม่นก สิลงหากินปลา
เอาให้จบมา เอาสิเอาสิเอาสิ
น้องอุ้มบอกไม่เน้นชนะเน้นลีลา
เอาสิ
มาเร็วจะไปเซ็น เอาเร็วแทงเร็วเร็วเอาเด็กหน่อยมันตายมึงกันนะมันก็แห้งดีเถอะ
ไปโดนมา
เต้นอยู่หัน
เอาสิยายแปะศูนย์เร็วซับ
เอาเนี่ยค่อยๆ โอ้ย
เอาแม่ ซับ เอาแม่เอาแม่ ไป สิวเสียด ซับ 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 มาเหลือน้อยลงไปทุกที ซับ
เดี๋ยวพูดอะไรจักอันมันคือมาถือ
แม่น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  ซับ เอาให้หมดเลยยายแปะ เอาให้โดน ซับ ไม่โดนต่อ ซับ
อย่าไปแปะถือของเขาเด้อ
ซับ
ให้เราปลาโลด
โบ
ปลายป่า
มา ซับโอเค
ว่าจะเต้นเถอะอุ้มขึ้นน้ำใส่สีร่องหำ
เอาให้จบ เอาให้จบ ไม่โดน
โอ้ย คือตอนเนี้ยมันดูไม่ได้เลยนะเธอ
ไปเยกซับ ไม่โดน ไปเยกซับซับ
เอาให้จบกันเก่งอัน
เยกซับ
โอ้ย มันห่วงเห็นยัง
ซับพระสิจาดซะแล้ว เอาให้จบได้ยายแปร
อุ้ยอย่าแม่เสือของอ้วมมันนี่โอ้ยเอาออกให้เล่าเนี่ย แซ่บบ่
น้องอุ้มทำดีๆเราเป็นผู้หญิงทำดีๆค่ะ จบไม่โดนมาต่อไปเยกซับ ซับ
กินหอดผู้บ่าวคุ้มวัดเลยค่ะกำลัง
มา
มักละผู้สาวคุมวัดตาบตลับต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 าบตลับตับตับ
ใจ
ไอ้
บ่ถึกมายายแปรเอาให้จบ
โอ้ยคุยก่อนสิเล่น
ไปยิ งจบ
ซ้ำนี่หนึ่งว่าสัตว์แล้วว่า ภาษาว่าสัตว์
กรรมการเติม ลูกหน่อยค่ะ
โอ้ย
เสียดายเอาให้จบยายแปรมาไปเยกซับเอามาแล้วเริ่มมาแล้วเอาให้จบ ใครจบก่อนคนนั้นชนะ
เอา เร็วๆหาเงินเปิดร้าน
ไม่โดน ไปเยกซับ ไม่โดนมา ไปเยกซับ
อย่าแผ่วนะอุ้มนะแพ้ผู้เฒ่านะแผ่ว
โอ้ มาไปเยกซับ
นี่สิตีคุ้มตาข่อย
เอา
เป่าเยกซับ
โอ้ย
ยายแปลได้ค่ะ
หนอ
กรรมการเอาอะไรอยู่ข้างน้องให้หน่อยนะ
โอ้ย
เป่าเยกซับใครได้คะ
โอ้ยที่สู้ติดหนวดค่ะ
วีเกือบยายแปรอีกนิดเดียวเป่าเยกซับ สู้ตัวยายแปรสู้สู้อย่างเดียวสู้ตี
โอ้ย
มา
โอ้ยปั๊บปั๊บ
เป่าเยกซับ ซับซับ
โอ้
เป่าเย
พาด
กซับ
4-4เออ4-5ตีโอ้4-4
4-4
โอ้
โอ้กันดูเดือดมากเกมนี้ไปเย้ซับ
ย ตึกตำตำตะลำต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 ำ
เล็งด้วยนะคะไปเย้ซับซับ เอาให้จบน้องอุ้มจะจบหรือเปล่า
เอาจบเถอะอุ้มคอยเลี้ยงตนแอวเจ้า
ไม่โดน เอาเย้ซับ เอาให้จบค่ะยายแป้
โอ้
ไม่โดนมาเป่าเย้
ยแล้วมันกินหยังอยู่แล้วนั่น
ซับ เอาเลย เอาให้จบ ไม่โดนต่อเป่าเย้ ไปน้องอุ้ม
เออมันต้องซี่หรอกแทงรถ
ไม่โดนเป่าเย้ซับ ไปเลยค่ะ
ว้า โอมเอ้ยโอมเฮ็ดจังได โอ้
ไม่โด
ยแล้วมันสิห้องเฮ็ดหยัง
นไปเย้ซับ
เอามันจบดูคือคุยแท้
ไปโดนมาไปเย้ซับ จบ
เฮีย
โอเคกรรมการเลื่อนให้เข้าไปอีกนะคะเพราะว่ามันเหลือไม่เยอะมันจะเล่นยากนะ
ค่ะ ค่ะ
มาต่อเลยจ้า
ยายค่ะ
เสียเปรียบแล้วเนาะบาดนี่ห่างไกล
เอาไปดิ
เฮ้ย
เอาให้ได้นะคะ
เฮ้ย ปั๊บ
มาเป่าเย้
ไม่ปั๊บ เอามันเจ๊งเอามันเบิดดู
ว้ายชะชะ เจ้า
จ้าไปแม่
โอ้คอยตี
เจ้าเจ้าเจ้า โอเค
มาเร็วๆ
ฮ่าชู
ไปแม่ เอา
เจ้า
ยายแปรเอาให้ได้มาสาม
จ้า
จับโอ้
โอเค
อะไรก็เกิดขึ้นได้
มา
นั่งหนึ่งเฮงเกียร์เขามันเหรอปั๊บปั๊บปั๊บ
สิ
เอาอะไรก็เกิดขึ้นได้ไป
ไม่โดนต่อ
ฮ่า
โอ้
1-1แล้ว
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชา
โอ้ยเอาเถิน
แต่ว่ายายแปรมีสิทธิ์อยู่นะคะเพราะว่ายายแปรยาวกว่าอยู่
มันน่าจะจบแต่โดนโดน
ไป
เออ คันได้รอบนี้นะมึงเอ้ยได้สมาเล่นไม่เมียได้10 บาทเด้ออุ้ม
มาครั้งที่หนึ่งเต่า
เปล่าบาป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 าอุ้มอุ้มอุ้มจะได้เท่าไหร่อุ้มอุ้ม10 บาทมาแล้วอุ้ม
100 บาทค่ะ
100 บา ท
เอาใครก็ขายแต่บะฮุงอยู่หรอก มายายแป้ครั้งเดียวจอด
อย่าว่าเด้อ
กินยาหน่อยนะ
ไป
ว่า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 พันมาหน่อยโอ้โอ้เขียดอีโมตัวบักใหญ่มาแม่อุ้มพันมาแม่อุ้มพันมาสิกินก๋วยเตี๋ยวได้200 เออ
ไปซื้อ ก็ยังดีอยู่ค่ะ
ให้มันได้เด้อแบ่งพันอย่ามาเฮ็ดตาสวดอยู่นี่
น้องอุ้ม อยากได้อันไหนหมุนเอาเลยจ้า
10 บาท ตำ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 ดับดำอุ้มมา10 บาทมาจะไปเปิดร้านค่ะเปิดร้านอุ้มอุ้มอุ้ม
10 บาทค่ะน้องอุ้ม
10 บาทเอาไปเถอะ